ทดลองกล้องตัวใหม่ไปเที่ยวกับเจ้า Ghost เอ เอส เอ็กซ์ ห้าร้อย ห้าร้อยหนึ่งนะครับ ไปกัน ขึ้นเขาท้องฟ้าก็สว่างพอดีเลย เดี๋ยวเราสไปกันนะครับ ไปผาหินดำหรือไม่ก็แหลมกระทิงนะครับ เดี๋ยวดูก่อน ไปเจอกันครับทดสอบด้วยว่าวิดีโอถ่ายเป็นวิดีโอถูกต้องหรือเปล่านะครับ นี่ยืนจ่อๆหน้าเลย โอเค ถ่ายถูกต้อง แปด วินาที ถึง Global House ครับว้าว ถึงทะเลแล้ว ทะเลหาดกะตะครับ โอ้โห คลื่นลมแรงครับ ละอองฝอยเต็มเลย เช้านี้คนวิ่งน้อย ฝนตก หาดกะตะครับ สวยงามมาก แต่ช่วงเช้าผมมามาสักหกโมงครึ่งเลยมั้งป่ะเนี่ย เวลานี้เนี่ยหกโมงครึ่งครับ วันนี้ฝนตกด้วย ท้องฟ้าสลัวสลัวนะครับ บรรยากาศดี เฮ้ ช็อตหนึ่งก่อน ตอนนี้กำลังจะมุ่งหน้าไปหาด ขึ้นเขาไปจุดชมวิวสามอ่าวครับ กำลัง ออกจากทะเล แล้วก็ จะขึ้นเนินเขาไปจุดชมวิวสามอ่าวที่ว่าเจอทางแยกที่ไปกะตะน้อยกับเลี้ยวซ้าย ขึ้นไปจุดชมวิวนะครับ ข้างหน้าข้างหน้าเป็นทางแยกครับ คาเฟ่ฮิลครับ เหลือประมาณอีกหนึ่งกิโลเมตรสุดท้ายที่เราจะขึ้นถึงจุดชมวิวสามอ่าวได้ ขึ้นเนินมาเรื่อยๆครับ ทางขึ้นเนิน บรรยากาศสวนยาง ป่าเขาขึ้นเนิน สุดยอดไปเลยครับ Behind me ค่ะ Good morning so sorry ฟับ ขึ้นเนินเขาครับเนี่ย โอ้ชันยาวเลย เกียร์หนึ่งครับตบเกียร์หนึ่งก่อน ตบเกียร์หนึ่งก่อน โอเค ลุยต่อ ตบเกียร์หนึ่งแล้วไปข้างบน กำลังขึ้นเนินถอดกล้องมา จ่ายหน้าอกมาใส่ที่มือครับ เห็นด้านหลัง เห็นภาพด้านหลังสูงไหม สูงมากเลย ขึ้นเนินไป ไต่เขามา ดูข้างล่าง ขานี่ปั่นปุ๊บชึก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  เกียร์หนึ่ง ด้านหลังใหญ่สุดหมดแล้ว <laughs> บรรยากาศดีนะฮะ เห็นด้านหลังไหม ป่า อากาศสดชื่น หายใจเต็มท้อง นี้ต้องจบทริประยะสั้นครับ ฝนตก จุดชมวิวสามอ่าว ยางก็แบนแล้ว ยางแบน โดน โดนกระเบื้องแน่นอนเมื่อกี้ ก็เลยอดไปเลยจบทริปแล้ว เสียดายจัง มาดูวิวกันครับ โอ้เมฆเต็มเลยดูฝนดิ ฝนมีโอกาสตกสูงมากเลยครับ ขึ้นเขามาจากฝั่งนู้น แล้วก็ขึ้นมาตรงนี้ แล้วก็ติดจริงตั้งใจไว้ไปด้านหลังไปจุดชมวิวสามเอ่อไปแหลมกระทิงแต่ว่าคุมไม่ได้ละยางรั่วละต้องกลับบ้าน โอเคไม่เป็นไร รอบหน้า โอเคครับ